ทุกคนคะตอนนี้นะคะเป็นล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะโดยใช้เครื่องล้างหน้าลูมิสปานะคะทั้งสองข้างแต่ทีนี้ค่ะเบญจะทาบำรุงด้วยตัวนี้ค่ะทุกคนซึ่งตัวนี้นะคะจะทาหลังจากที่เราใช้ cleanser แล้วนะคะแล้วเบญก็ใช้ cleanser เรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้นะคะเราจะมาทำกันเลยค่ะก็คือเดิมทีใช่ไหมคะเราจะได้นี่ค่ะเจลทั้งหมด3ขวดเลยนี่คือในเฉพาะรอบ preview ของรอบแรกของประเทศไทยค่ะทุกคนนะคะแล้วก็จะมาพร้อมกับตัวนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวทีนี้นะคะเบญจะมาใช้นะคะว่า ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะเป็นยังไงก็อันดับแรกนะคะก็ ให้เอาเรียกว่า ageLOC Boost Activating Treatment นะคะ อันนี้กดไปเลยค่ะ3ปั๊ม นะคะนี่ 1 2อุ้ยเมื่อกี้ปั๊มใหญ่ <laughs> ปั๊มใหญ่ถือว่าเป็น3ปั๊มนะคะทุกคน อ่ะแล้วก็ เห็นไหมเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปเพิ่ม ค่ะนี่นะคะ3ปั๊มแล้วทีนี้เราก็ลูด1ครั้งก่อนเพื่อที่จะ เกลี่ยเจลนะคะทั่วใบหน้าอันนี้ทำ ครึ่งหน้าก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะได้ดูนะคะว่ารอยต่างๆจะเป็นยังไงมั่ง เครื่องก็จะยังขึ้นแบบนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวทีนี้ตอนทำนะคะเราก็จะลูดไปอีก1ครั้ง มันจะดังตืดตืดตืด เราก็จะใช้เลยค่ะ นี่ ดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้เราจะทำหน้าประมาณ1นาทีนะคะ ครึ่งนี้1นาทีแล้วพอ ครั้งต่อไปอ่ะเราก็จะทำข้างนี้แต่ว่าวันนี้เบญจะทำให้ดูก่อนนะข้างหนึ่ง ตืด ตื่นเต้นจังเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเทคโนโลยีนี้มันเป็นเทคโนโลยีใหม่นะคะ ที่ โอ้ยเห็นแล้วต้องว้าวค่ะทุกคน เครื่องก็แบบเล็กกระทัดรัดกระชับมาก เห็นไหมเครื่องยังติดอยู่นะคะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะรอรีวิวนะคะ ข้างนี้นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ส่วนครีมนะคะที่มีอยู่แถวนี้นะคะ เราสามารถรูดมาได้ แต่ว่ามันก็แทบจะไม่มีแล้วนะ มันมีแต่ตามร่องๆค่ะ ทีนี้เราก็ เกลี่ยนะคะ ให้ทั่วครึ่งหน้าของเราเลย เห็นไหม แล้วเราก็จะไปลงเซรั่มกันแดดต่อได้เลยนะคะทุกคน ทุกคนคือหน้ามันนุ่มมาก เอาจริงๆนะ เนี่ยมันนุ่มมาก เฮ้ย เฮ้ย เหมือนใต้ตาค่ะ เฮ้ย ใต้ตามันลดลงค่ะทุกคน เดี๋ยวลองดูพรุ่งนี้นะ แต่รู้สึกว่า หน้าแน่น เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เป็นมารีวิวใหม่ค่ะ เพราะว่าเครื่องนี้นะคะ มันเป็นเครื่องบูสต์เนาะ ก็มันไม่ใช่ว่า เฮ้ย เห็นทำทันทีแล้วรู้สึกตอนนี้เลย ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เขาจะออกฤทธิ์นะคะ กลไกของเขาจะออกฤทธิ์ไปเรื่อยๆ แล้วทุกคนจะหน้า ว่าพูดไม่ได้อีก คือ มันเฟิร์มขึ้นนะคะทุกคน เนาะ ถ้าเราอยากสวยขึ้นเราก็จำเป็นจะต้องใช้ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ จะเห็นเลยนะคะว่าร่องของเบนนะคะ ก็จะดีขึ้นเนี่ยค่ะทุกคน เห็นไหม รอยเนี่ย เดี๋ยวเบนจะได้ให้ดูค่ะ รอยสิวเนี่ย โอ้ย ฟินจังค่ะทุกคน เหมือนไม่ต่างแต่ต่างนะ บ๊ายบายค่ะ